สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้กะ เหมือนเดิมครับเช่นเคยกะส่งงานเพนียดครับมื้อนี้กะ มาเอางานกับคุณพ่อไปส่งให้เรากะเรียบร้อยครับ2ใบ แต่ว่ารู้สึกว่าสองหลังนี้สิใหญ่พิเศษจักหน่อย <laughs> สิใหญ่ก็ใบก้อนๆอยู่จักหน่อยครับเป็น กะนี่แหละครับ มี2ใบรอบนี้เราสิเฮ็ด อุปกรณ์กระเบิดว่าซั่นกาวกระเบิดครับลวดกระเบิดตอนนี้ก็กำลังสั่งอยู่ครับแต่กะ ของกำลังมาครับผมกะเฮ็ดเรื่อยๆคือเก่าครับอันอาจารย์
ที่แรกว่าสิเฮ็ดว่าจะใส่ทงใหญ่ก็ โอ้ไปมา เอาไปขายบ่ซ้ำ <laughs> มันบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวบ่มีอุปกรณ์สิรอโดนผู้รอ
นี่ครับ ผู้เฮ็ดเอา คือเก่าคุณพ่อเฉวียนสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เบิดเลยแต่พออุปกรณ์น่ะ
เบิด
มันยังอย่างเลย
เช้าแล้วเบิดลายมือแล้ว
โอ้เบิดได้หลายมือแล้วเอาก็ถือว่าพักผ่อนไป ได้พักบ่ล่ะไปเฮ็ดเวียกคือเก่าเนี่ย
ไปเฮ็ดเวียกเหรอไปซ้ำเขาซ้ำ
โอ้
ลบ เขาซ้ำ มันนี่ก็มื้อเช้านี่ก็ไปมาสวยๆแล้วก็ รถ หลาน
ห้าง
มันนอกมันแหนกห้างอีก
เออ โอ้มีแต่แนวเปลี่ยนเออ
เลยไปส่งหลานน้ำพ่ออีก
นกได้ไปต่อบ่เด้อน่ะ
แล้วก็ไปหับอีกนกก็บ่ได้ไป
ตัวนั้นเห็นไปป่ะเนี่ยตัวออกกับโอ้บ่เห็นเลย
บ่ มันตายแล้วล่ะแล้วบ่ไง
<laughs> อืม
มันน่าจะเห็นนี่ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนไปหม่องใดบ่เคยไปก็ไปเผา
บ่ได้ยินเสียง
บ่ถามแต่เก่านกออกคนสิบอกเด้
เนาะถ้าก็
โอ้ยนกขันอยู่หั่นอยู่นี่ขันดีๆมันเขาเจ้าก็ต้องวานมา อันนี้ถามผู้ใดก็ว่า บ่มีนะ บ่ได้ยินเสียงทีแหละ
โอ้
ไปต่อหาก็ได้นกเสร็จเลยสองตัวละ
เออ แต่ก็บ่แม่นจักตัว
<laughs> มันจักตัว ตัวหนึ่งก็มาบ่กินเนื้อก็มาตาย ตัวหนึ่งก็ปล่อยใส่ กรงใหญ่มัน
พาเขาดิน
พาเขาดินมื้อเช้านี่ก็
ปล่อย
เอาสุอยากไปอะไรก็ไปเอาบุญนั่นน่ะ เพราะมัน
โอ้
แปดตัวนั่นเด้
โอ้ปล่อยนกมื้อเช้าอีก8ตัว ปล่อยใส่อยู่สวนนั่นน่ะเด้
ปล่อยเราหั่นน่ะอยู่กรงใหญ่
ปล่อยนกรวมแล้วบัดนี้
แต่ว่าหมู่เรียกไว้มีอยู่เหลืออยู่ 5-6 ตุ้ม
โอ้หมูคัดไว้อยู่
แม่น
ขันไปบ่หนูคัดไว้อ่ะมีที่เด็ดบ่
ก็ขันอยู่ ที่ได้กระซับก้อนหรอกบ่มีผู้มาซื้อเนาะ
เจ้
บ่ได้ขายคือเก็บเนาะ
เออทาง
อาจารย์เก็บนะขายมันเป็นตะเรื่องอันนี้ยัง นกกกไม้ก็มีผู้มาถาม
โอ้ผมก็บ่ได้ขายกันแหละครับคุณพ่อบ่ว่าแต่คุณพ่อล่ะ เด็กทรงตะพะเนียดแหละเด้อเนี่ย
เมียท่านมัน แต่ว่าเมียร้อยหนึ่งในเสกลงได้สองมือท่านยังโดน
ก็จังซั่นแหล้วนกหลายเนาะของผม30ตัวอยู่หั่นก็ เออเปียงเปียงอยู่ อ่ะนี่ครับก็ มา
ถึงในตนมันเอา ต้องอื่นเมียอื่นอย่างละไปไปสู้ไปหากินซะก่อนจังว่ากูจะไป
เออ
จอบพังนะมึงอยู่หม่องใด
โอ้
ก็ไปเอาคือเก่าน่ะ ก็มันคันดีก็
โอ้
ปล่อยไปหาเลี้ยง
เออ ปล่อยมันไปหากินเงี้ยเองเลยเสีย
ปล่อยมากินง่าย
โอ้แล้วจังน้ำไปเอา
แล้วก็น้ำแปว
อ่ะครับก็มาหา คุณพ่อมาเอาเพนียดไปส่งกับบ่ได้มาหาเรา2 3 4มื้อ5มื้อจักมื้อหรือบ่นั้นมันเป็นอาทิตย์เด้อ
แค่นึงแหละ
ตั้งแต่บ่ได้มาเนาะก็มื้อสั่งลวดพุ่นนะครับก็
แต่เมื่อพุ่นแหละ
สั่งไปก็เป็นอาทิตย์แล้วครับลวดก็เดินทางมาอยู่นานฮอดครับรอบเนี่ย บ่รู้ว่ามีปัญหาในการหยังกาวก็คือกันกาวก็สั่งไปแตะโดนแล้วก็บ่ทันเห็นอยู่ ทั้งกาวทั้งกาวทั้งอัน
ได้มาซื้อเฮ็ดอันนี้
ลวด
หมดหกหลอดห้าสี่หลอดห้าหลอดหก
เส เบิดจากหลอดนะเสเอามาเบิ่งอันนี้เฮ็ดเองเด้อเนี่ย
แม่น
โอ้
อันนี้ เฮ็ดเอง
เสงามบ่เสเบิ่ง
งามงามก็ จานแก้มเฮ็ดพุ่นน่ะ
เออมันแม่นบ่มางามกว่าผมเฮ็ดจังได๋ โอ้งามอยู่นี่ล่ะ งามคือกันนั่นล่ะ
พุ่น
โอ้4ใบรอบนี้เดี๋ยวล้อลวดครับพอตอนนี้คุณพ่อก็โอ้สวยสวยรอบนี้ ก็แต่งอันนี้ไปถ่ายแล้วแต่ว่าล้อแต่อุปกรณ์ล่ะครับตอนเนี้ย
มันจะไปหาไม้เท่าคล้องกับว่าแห้งก็เลย
ไปยากแล้วฝนตกเนาะจื้นไปยากมันไปยากคือว่าละเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวให้มันเดี๋ยวนี้ละแดด2-3มื้อก่อนเนี่ย
ไปยาก แม่น ให้มันแห้งก็น่ากัน
นั่งวะอีก
เฮ็ดให้หมู่สี่ใบนี่แล้วก็ให้อุปกรณ์มา
อ่ะครับเดี๋ยว นี่นะครับเนาะเพนียดเดี๋ยวจะให้คุณพ่อลองไอ้เทศให้เบิ่งแต่ละหลังครับเดี๋ยวก่อนส่งเดี๋ยวผมจะเอาไปส่งให้เดี๋ยวก็ นี่นะครับ เดี๋ยวว่ามันสิลั่นดีบ่มีติดขัดปัญหาหยังบ่เดี๋ยวนี้ครับแต่ว่ารูปทรงก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวจะให้คุณพ่อเอาไปลองเบิ่งบัดเนี่ย อ่ะครับเดี๋ยวจะให้คุณพ่อลองเบิ่งว่านี่คือโอ้ที่แรกว่าจะเฮ็ดหลังนี่แต่ใส่เองอ่ะ
เออ
เอาคือโอ้
สูงสูง
เอ้โอ้นะครับอันนี้สูงแน่จังหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังก็สิสวยงามคือเก่าแหละครับแต่สูงกว่าเก่านิดเดียวนึง โอ้ว่าสิเฮ็ดใส่เอง บอกว่าบ่ให้ใส่ดอกเอาไปขายเบิดละ เพิ่นถ่ากะถ่าโดนครับ
มึงน่ะโอ้ผู้สั่งมากก็สิโดนอีกเอ้า
เพราะว่า ผู้สั่งมาก็สิโดนแล้วคันพ่อสิเก็บไว้อะ คันคุณพ่อเฮาเก็บไว้ก็สิโดนนะครับเนาะก็ต้องเอาไปแบ่งก่อนต้องเอาไปให้ผู้อาจารย์ผู้เพิ่นรอน่ะ
คันมัน มีเห็ดต่อกันหลายๆอันอยู่หลังนี่สิเอาไว้
เอาใส่ลองรันเบิ่ง โอ้ชัดเจนครับโอเค
ตีมือคนเจ็บ
ไอ้อีกหลังนึงอ่ะ
แต่ว่าที่เห็ดซ้ำนี่แต่สูงสูงนี่ค้อนคือยังสูง
โอ้ สติว่าเพนียดคอนบนหรือ อันนี้นะ
แต่ว่าเป็นแต่จับดี หลังสูง หลังสูงนี่เป็นแต่จับ
เส
ดี
โอ้นี่นะพุ่นนะ ครับมีสองหลัง ก็ รอส่งนะครับเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้นะครับผมก็จะไปส่งให้เพราะว่ามื้อนี้มันก็ สีมันก็เพิ่งแห้งเพิ่งหยังก็ผมก็บ่ได้เฮ็ดสีหลายดอกเพราะว่าผมก็พ่นอันที่ตัวพ่นแต่คันควงนะครับเน้นตัวที่ว่ามันเหลี่ยมๆก็อย่างอื่นก็ให้มันเป็นสีธรรมชาติคงเดิมไว้ครับ ก็ส่งไป นี่ครับ เดี๋ยวรายละเอียดแต่ละใบก็ พร้อมใช้งานแล้วครับ นี่ครับ ตะไคร้ก็ ยันๆครับผม ตะไคร้บ่เค็งครับเพราะว่าถ้าเค็งเดี๋ยวมันนี่ตบนก
อย่ามันตีนก
ตีนกฟงออกไปได้เลยเด้ นี่ครับคุณพ่อสารตะไคร้ให้ยันๆแต่ก็ นี่ครับคอนบนสวยๆครับหลังนั้นสูง หลังนี้ก็สูงๆจักหน่อยครับนี่ นี่อีกหลังนึง นี่ครับ ไม่ธรรมชาติ สำหรับคุณพ่ออาจารย์นะครับเนาะท่านใดที่ว่าสนใจก็นี่ครับติดต่อสอบถามเข้ามาจองคิวไว้ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวสิทยอยเฮ็ดให้เรื่อยๆครับผม ผู้ใดโทรมาก่อนทักมาก่อนก็สิได้คิวก่อนนะครับเนาะผู้ใดช้าก็สิได้ช้าครับผมเพราะว่าก็เฮ็ดให้ตามคิวครับบ่มีการลัดคิวให้ครับผม ก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับเนาะผู้สั่งก่อนเพิ่นก็ต้องอยากได้ก่อนนะครับ หลังหลุดจองกับบ่มีเลยครับเดี๋ยวนี้ผู้ใดอาจารย์คุณพ่อที่ว่าหลายคนถามหาหลังหลุดจอง เพราะว่าถึงแม้นว่าสมมุติเนาะครับเนาะคิวหนึ่งหลุดจองครับผมก็ต้องเอาหลังคิวหนึ่งไปให้คิวสองก่อนครับแล้วก็เอาหลังคิวสองไปให้คิวสามประมาณนี้ครับสิบ่มีเหลือไว้ครับหลังหลุดจองเพราะว่าผมสิเฮ็ดจังซี่เพราะว่าจังไดก็ต้องส่งตามคิวคือเก่า อ่ะนี่ครับ อ่ะครับผมก็ นี่เนาะครับเนาะก็ ตรวจงานเรียบร้อยครับผมก็เลยสิเอาไปส่งให้คุณพ่อเพราะว่า มื้อนี้ก็สิ ได้ เอาไปแล้วครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปส่งให้ครับเพราะว่ามื้อนี้คุณพ่อเราก็สิไปธุระว่าซั่นไปหับหลานซ้าย รถหลานซ้ายกับห้างว่าซั่นก็ ผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะน่ะก็นี่ครับสั่งเข้ามาเลยครับนี่นายช่างใหญ่ของเฮาอาจารย์ใหญ่เฮานี่ล่ะก็เฮ็ดให้ทุกคนครับแล้วว่าได้ทุกคนแต่ว่าหั่งสิช้าสิเร็วนั่นก็ขึ้นอยู่หนึ่งแล้วครับบางทีแล้วก็บ่ว่าง หาใจหนึ่งแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกหาใจหนึ่งก็นี่แหละครับอุปกรณ์ก็นั่งรออยู่จังซี่แหละแล้วว่า อุปกรณ์เพิ่นก็ส่งมาช้าเนาะครับเนาะเพิ่นก็ส่งมาบ่ทันฮอดก็ เลยบ่ทันเฮ็ด ก็ แต่งไม้ไว้แน่อยู่ครับแต่ว่าสำหรับคุณพ่ออาจารย์ท่านใดที่ว่าสนใจครับก็ เพนียดคอนบนนะครับเนาะ ก็ราคา 1,100 บาทรวมส่งหรือว่า 11 ใบแดงเฮานี่แหละครับก็ ให้ติดต่อสอบถามเข้ามาโทรมาหาผมเลยครับเดี๋ยวผมลงคิวไว้ให้แล้วผมจะมาแจ้งคุณพ่ออีกรอบครับก็ เฮ็ดนำกันล่ะครับกับคุณพ่อก็อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามานี่กับคุณพ่อเฉวียนขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ